Fortuner รุ่นบ้าพลัง ยอดขายเดือนแรกมาแล้ว บอกเลยยอดขายอย่างโหด ฉีกรุ่นอื่นกระจุย สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านมาดูยอดขายรถในกลุ่ม พี พี วี นะครับ วันนี้จะพามาดูเป็นยอดขายเดือนสิงหาคมนะฮะ แล้วก็เป็นยอดขายรวมกัน แปด เดือน ต้องบอกเลยนะฮะว่าเดือนนี้น่าสนใจแบบมากๆเลยนะครับ พามาเริ่มต้นนะฮะ พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของยอดขายรถ พี พี วี นะครับ ขออนุญาตพูดย้อนหลังไปสักนิดหนึ่ง สำหรับปีนี้นะฮะ ปีหกหกเนี่ย ทางด้านของ Isuzu Mu X นะครับ สามารถจะสอดแทรกขึ้นมานะฮะ เป็นผู้นำได้ถึง สาม เดือนนะครับก็คือทางด้านของ Fortuner เนี่ยปกติจะเป็นผู้นำเสมอนะครับ เป็นอันดับหนึ่งเสมอเลยล่ะ แต่ว่าปีนี้นะฮะ Mu X มาแปลกนะครับ โอ้โห นี่ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งหลายเดือนติดต่อกันเลยนะครับ และมีบางเดือนนะที่เขาแบบขึ้นมาสองเดือนติดติดกันเลย ต้องบอกว่าปีนี้สุดๆจริงๆนะครับ แต่มาถึงณปัจจุบันนี้นะฮะ ต้องใช้คำว่าตลาดเริ่มเดือดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือทางด้านของ Toyota Fortuner นะครับ Toyota Fortuner ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ ที่กันเลสซิ่งขออนุญาตเรียกแบบฉายาแบบฮาๆหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คือ Fortuner ตัวบ้าพลังนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าตัวบ้าพลังนะครับ เพราะ Fortuner ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับ ออกตัวที่มีแรงม้ามากถึง สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้านะฮะ โอ้โห ต้องว่าเป็นรถที่แรงที่สุดในคลาสทันทีเลยนะฮะ อ่า แล้วพอทันทีนะครับ ที่ทางด้านของ Fortuner เนี่ย ออกตัวใหม่ล่าสุดออกมานะครับ ต้องบอกว่าตัวยอดขายเนี่ย โอ้โห แซงชาวบ้านชาวช่องเข้าไปชนิดว่าไกลมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่เดือนแรกเลยนะฮะ ที่เปิดตัวออกมานะครับอ่ะเดี๋ยวจะพามาไล่แต่ละยี่ห้อเลยแล้วกันนะครับ ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยยอดขายที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับ เริ่มต้นจากที่ทางด้านของ Nissan Terra Nissan Terra นะฮะ ยอดขายลดลงเหลือ เจ็ดสิบหก คันในเดือนสิงหาคมนะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าตัวยอดขายเนี่ยลดลงอย่างมากเลยนะครับ อืม ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมากๆสำหรับทางด้านของ Nissan Terra นะฮะ แต่ต้องรอดูนะ ในอนาคตอาจจะปรับนั่นปรับนี่แล้วก็กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าต้องรอดูนะครับ อ่ะแล้วพอมาดูทางด้านของยอดขายรวม แปด เดือนนะฮะต้องบอกว่าทางด้านของ Nissan Terra เนี่ยทำยอดขายได้ที่ แปดร้อยสามสิบแปด คันนะครับ อ่า ก็ต้องบอกว่ายอดขายเนี่ยไม่ถึงกับว่าเปรี้ยงปร้างสักเท่าไหร่นะฮะ อ่า Nissan Terra เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับทางด้านของ Navara นะครับ คือยอดขายตัวหน้าเนี้ยโฉมนี้นะครับ ออกมาไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะฮะ อันนี้ก็เอาใจช่วยแล้วกันนะสำหรับแฟนๆของ Nissan นะครับ คาดว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตนะมีการปรับนั่นปรับนี่ใหม่ จะดีขึ้นมาไหมเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะ เอาทีเรามาดูทางด้านที่อันดับถัดมานะครับ ขยับมาดูที่อันดับสี่อันดับสี่ก็คือ Mitsubishi Pajero Mitsubishi Pajero Sport นะฮะทำยอดขายเดือนล่าสุดนะครับเดือนสิงหาคมอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง คันนะฮะโอ้โหนี่ต้องบอกว่ายอดขายหายไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะฮะปกติยอดขายต่อเดือนจะเยอะกว่านี้นะครับโอ้โหยอดขายถือว่าลดไปพอสมควรเลยนะฮะแล้วพอมาดูทางด้านของตัวยอดขายรวม แปด เดือนนะครับทางด้านของ Pajero Sport เนี่ยทำยอดขายที่ สามพันสามสิบแปด คันอ่าซึ่งก็ต้องบอกว่ายอดขายถือว่าดูดีนะฮะถือว่าพอดูดีอยู่นะครับอ่าแต่เล่าให้เพื่อนสมาชิกฟังแบบนี้นะณปัจจุบันนะครับ Mitsubishi Triton นะฮะอ่าเขาได้ปรับหน้าใหม่แล้วนะฮะแล้วทางด้านของ Pajero กับ Triton เนี่ยจริงๆเขาใช้อ่าหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับกันณ์ เรสซิ่งก็เลยคาดว่านะเร็วๆนี้นะฮะไม่นานเกินรอนี่หรอก Pajero อาจจะปรับหน้าค่าตาหรืออาจจะมีอะไรใหม่ๆให้เราได้เห็นอย่างแน่นอนนะครับอ่าที่เรามาดูทางด้านยี่ห้อถัดมานะครับมาดูที่อันดับสาม อันดับสามก็คือ Ford Everest Ford Everest นะฮะโอ้โหนี่ยอดขายนี่ต้องใช้คำว่าแรงไม่เลิกจริงนะครับยอดขายที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด คันในเดือนสิงหาคมนะฮะโอ้โหยอดขายนี่ต้องบอกว่าพันคันเนี่ยแทบจะทุกเดือนเลยนะครับอ่าและปีนี้นี่คือพันคันทุกเดือนเลยโอ้โหต้องบอกว่าปีนี้ถือว่าดูดีเลยนะฮะสำหรับทางของ Everest หน้าใหม่นี้นะครับอ่ายอดขายรวมโอ้โหมากถึง แปดพันสามร้อยสี่สิบสอง คันนะครับเป็นปีที่ดีแน่นอนสำหรับทางของ Everest นะครับยอดขายรวมกันแปดเดือนนะฮะอ่าคือ Everest เนี่ยโอ้โหปรับหน้าใหม่ตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วนะครับอ่าขายดีทั้งคู่นะทั้ง Ford Everest ทั้ง Ford Ranger นะครับยอดขายเนี่ยเปรี้ยงทั้งคู่เลยนะฮะแล้ว Everest กับ Ford Ranger เนี่ยใช้ไทยเป็นฐานการผลิตสำคัญนะครับแล้วก็ส่งขายไปทั่วโลกนะฮะถือว่าโอ้โหรูปร่างหน้าตาดีขนาดนี้ผลิตไทยด้วยนะครับสุดยอดจริงๆสำหรับทางด้านของแบรนด์ Ford ที่เรามาดูที่อันดับสองนะครับอันดับสองเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆยอดขายก็ถือว่าดีนะฮะแต่ว่าร่วงมาอยู่ที่อันดับสองเลยนะครับณปัจจุบันก็คือ Isuzu Mu X Isuzu Mu X นะครับทำยอดขายเดือนล่าสุดเดือนสิงหาคมนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก คันนะครับจริงๆถ้าดูตามยอดขายก็ไม่ถือว่าคิวริ้วขี้เหร่นะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย สำหรับ Mu X เนี่ยผมว่าถือว่าขายดีมากๆแล้วนะครับปีนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับจริงๆมีบางเดือนนะที่นั้นของ Mu X เนี่ยขายอยู่ที่พันพันกลางๆนะครับยอดขายก็ขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะฮะเพราะว่าตัวที่แผ่วก็เป็นทางด้านของ Fortuner นะฮะแล้วพอมาดูยอดขายรวมนะครับต้องบอกว่าเป็นปีที่ยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับสำหรับ Isuzu Mu X ยอดขายรวมแปดเดือนนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย กับอีกหกคันนะฮะรูปร่างหน้าตานี่เท่อยู่แล้วนะครับหลายท่านก็บอกว่าโอ้โหนี่เท่ขนาดนี้ออปชั่นก็ถือว่าใช้ได้ดูตัวเรื่องของราคานี่ก็บอกว่าตัวเริ่มต้นนี่ราคาไม่แพงด้วยนะครับจับต้องได้นะฮะแบบเปรียบเทียบกับทางด้านของตัวท็อปรถกระบะสี่ประตูเนี่ยซื้อ Mu X ได้เลยบางคันนะฮะต้องว่าอย่างนั้นราคาคุ้มค่าจริงๆปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับสำหรับ Mu X นะฮะณปัจจุบันมีโปรโมชั่นเยอะด้วยนะฮะถ้าใครสนใจนะครับลองดูที่หน้าโชว์รูมนะครับก็จะมีโปรโมชั่นของแจกของแถมเริ่มจะเยอะแล้วว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับทางด้านของ Mu X อาทีเรามาดูทางด้านที่อันดับหนึ่งนะครับที่เปรยมาตั้งแต่ช่วงต้นคลิปนะฮะออกตัวใหม่ล่าสุดตัวบ้าพลังนะครับ ก็คือทางด้านของ Toyota Fortuner Toyota Fortuner เดือนล่าสุดเดือนสิงหาคมนะฮะทำยอดขายพุ่งกระฉูดเลยนะฮะอยู่ที่ สองพั พันสี่สิบเจ็ด คันนะครับโอ้โหต้องว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะฮะว่า Fortuner เนี่ยตามมาตรฐานนะฮะ สองพัน ทุกเดือนนะฮะขายเนี่ยเดือนละ สองพัน กว่าคันทุกเดือนเลยนะฮะ ตัว Fortuner ตัวใหม่ล่าสุดนี่นะครับเอาจริงๆนะผมยังมองว่ายังไม่เต็มเดือนสักเท่าไหร่นะฮะสำหรับทางด้านของตัวที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Fortuner นะฮะเดี๋ยวต้องรอดูนะเดือนหน้าเนี่ยน่าจะเห็นตัวเลขเต็มๆนะครับแต่พอมาดูยอดขายรวม แปด เดือนนะครับ Toyota Fortuner เนี่ยทำยอดขายรวมไปมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด คันนะครับขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งทันทีเลยนะฮะแต่ว่าพอดูยอดขายรวม แปด เดือนเนี่ยอันนี้คือแซงทางด้านของ มิว เอ็กซ์ ไปไม่เยอะนะฮะต้องใช้คำว่าไม่เยอะนะหลักไม่ไม่กี่คันเท่านั้นนะครับแต่กันณ์ เรสซิ่งมองว่าอย่างนี้นะในช่วงเดือนที่เหลือๆเนี่ยนะฮะในช่วงปลายปีเนี่ยเหลืออีกสี่เดือนนะถ้านับตั้งแต่เดือนสิงหาไปนะครับเหลืออีกประมาณสี่เดือนนะแล้วทางด้านของ Fortuner เนี่ยเขามีตัวใหม่ล่าสุดออกมาอย่างนี้นะฮะแล้วใหม่ใหม่ยกแผงเลยนะฮะแล้วก็มีตัวพิเศษก็คือตัวทางด้านของ จี อาร์ Sport ที่ใช้แรงม้านะมากถึงสองร้อยยี่สิบสี่แรงม้านะฮะแรงที่สุดในคลาส Fortuner ฮิตอยู่แล้วนะฮะแล้วได้เครื่องแรงขนาดนี้ด้วยนะครับโอ้โหต้องว่าไปกันใหญ่แน่นอนนะฮะยอดขายระดับ สองพัน เนี่ยกันซิ่งมองว่าอาจจะโอ้โหมีเฉียด สามพัน บันในบางเดือนแน่นอนนะครับสำหรับ Fortuner อ่าต้องใช้คำว่าตลาดเนี่ยค่อนข้างจะเดือดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะเนี่ยก็มีตัวใหม่ด้วยนะ Pajero เนี่ยที่เราต้องจับตาดูนะถ้าเขาปรับหน้าใหม่ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหตรงว่าตลาด พี วี นี่ลุกเป็นไฟแน่นอนนะฮะแล้ว มิว เอ็กซ์ นี่โอ้โหปีนี้ก็ขายสนั่นจริงๆนะครับอ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ